สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเช่นเดิมนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับตี๋เฮงนะครับ ในช่อง channel ของตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับ วันนี้นะครับมีรถผู้บริหารปลดระวางนะครับ TOYOTA CAMMY นะลูกค้า ปี 2016 นะครับ 2.0G นะครับ ตัวท็อปนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ มองหารถนะครับ สไตล์ผู้บริหารอยู่ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถผู้บริหารปลดระวางนะครับ ข้อดีเนี่ยคือเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดเวลานะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดรอบคันนะครับ ก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กับช่องทางผมด้วยนะลูกค้า เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถปีนี้นะครับ ราคาเสนอขายที่เท่าไหร่นะครับ ห้างป้ายแดงเนี่ยผมบอกเลยว่า Camry เนี่ยตั้งอยู่เป็นล้านนะครับ แต่ว่ามาวันนี้นะครับลูกค้าประหยัดเงินไปหลายแสนบาทเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรอบคันกันเลย TOYOTA CAMMY นะครับ 2.0 นะลูกค้าไฟหน้าเนี่ยให้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยคือไม่ต้องห่วงให้มาเรียบร้อยนะครับเซนเซอร์หน้ามีให้นะครับ ช่วงรอยต่อของรถนะครับ เดี๋ยวเราจะชมไปทีละข้างนะครับ ช่วงรอยต่อของรถนะครับค่อนข้างแนบสนิทนะครับ สวยๆเลยคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ คือสี standard ของ Toyota เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับมองใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะ FC ทุกท่านนะครับคันนี้นะครับยางเป็นปี 2021 นะครับผมบอกแล้วว่ายางเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดแม็กสวยมากนะครับแม็กเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับโช้คเดิมนะครับ เราแทบจะไม่ยุ่งอะไรเกี่ยวกับรถเลย คือรถเข้ามาเนี่ยเราแค่ล้างใส่ถ่ายของเหลวให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าพร้อมขับใช้งานได้เลยนะครับ VVTi นะครับเครื่องนะครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆแบบนี้เอาเป็นว่าหากถูกใจท่านใดนะครับ รีบจัดรีบจองรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะลูกค้าพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm มีมาให้เรียบร้อยดูนะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าแอบตัดด้วยโครเมียมนะครับก็ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็น keyless นะครับ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ central lock ได้เลยนะครับ ดูช่วงนี้นะครับ คิ้วเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับสวยๆนะครับเอาเป็นว่าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถปี2016นะสภาพกริบมากนะครับ เดี๋ยวผมพาเปิดให้ชมภายในกันเลย ปึ๊บ คือเนื่องจากด้วยว่าเป็นรถของผู้บริหารในลูกค้าออปชันภายในเนี่ยค่อนข้างจะให้มาเยอะนิดนึงนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีระบบ cruise control มาให้นะครับควบคุมเครื่องเสียงมีมาให้เรียบร้อยมัลติมีเดียระบบ push start ลูกค้าปี 16 นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยนะครับ เบรกมือเนี่ยเป็นแบบว่าเหยียบนะครับผม แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางมีที่หนุนหลังให้ด้วย ดูนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ค่อยๆนูนขึ้นมาครับมันคือที่หนุนหลังเนี่ยมีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารฝั่งนู้นนะครับ เบาะนะครับคุมโทนด้วยเบาะหนังสีเบจนะครับสวยๆนะครับ แล้วก็ชุดคอนโซลกลางชุดเกียร์เนี่ยจะแอบเล่นลูกไม้เป็นลายลูกไม้ครับสวยๆก็คือทำให้รถเนี่ยดูมีระดับมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าหากใครนะครับสนใจมองอยู่นะครับคุณภาพเกรดเอจริงๆนะลูกค้าไม่ควรพลาดนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA CAMMY คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไปแค่ 150,000 โลนะครับถ้าเทียบกับปีแล้วตกเป็นตัวเฉลี่ยประมาณปีละ 20,000 โลเท่านั้นนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ Toyota นะครับหัวน็อตเดิม Toyota นะครับ นี่นะครับเบาะนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ ระบบตรงนี้ก็จะเป็นตัว ควบคุมแบบไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกนะครับผมกระจกปรับตรงนี้ออโต้ทั้งหมดนะครับออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับรายละเอียดของ Camry ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับเอาเป็นว่าหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับพี่ผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับนั่งได้3คนสบายผมบอกได้เลยนะครับก็เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้านะลูกค้า ดูสภาพนะครับยังไม่ได้การทำการปรับสภาพถ้าปรับสภาพล้างแล้วขัดเบาะแล้วจะสวยมากๆเลยนะครับแอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะร้อนนะครับดูชุดเพดานนะครับค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับดูนะครับ ชุดเพดานสะอาดเลยมีไฟหลังให้ด้วยนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าอยากมาลองขับรถมาได้ที่เขตมีนบุรีเสไทย18กรุงเทพมหานครมาได้เลยนะครับ หัวน็อตเดิมโตโยต้าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับรถคันนี้สวยมากนะครับลูกค้าดูนะครับที่ล็อกฝั่งประตูฝั่งนี้นะครับนี่คือรถเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยมีมาให้แบบเดิมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงไฟท้ายนะครับช่วงไฟท้ายเนี่ยก็คือรถเนี่ยวิศวกรเนี่ยออกแบบมาให้ดูหรูดูแพงอยู่แล้วนะครับเซ็นเซอร์เนี่ยให้มาแบบจุกๆเลยคือ4จุดนะครับด้านหลังนะครับ ดูนะครับบอก 2.0G นะตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์มีให้ถึง4จุดเลยนะครับค่อนข้างสวยงามเลยก็คือระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับ TOYOTA CAMMY นะครับป้ายทะเบียน5กไก่ยยักษ์6572นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูที่เก็บสัมภาระ เปิด ก่อนจะดูที่เก็บสัมภาระนะครับดูความเดิมของฝากระโปรงหลังกันก่อนเลยนะครับนี่ครับดูความเดิมของฝากระโปรงหลังไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับลูกค้าดูสังเกตดูดี เม็ดอาร์คตรงนี้นะครับเรียงไล่มาสวยงามชุดคุมตรงนี้นะครับก็คือคุมเดิมจากโรงงานนะครับเราไม่ได้มีการรถเนี่ยรับประกันเกรด A ทุกคันนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับรับประกันให้เลย สวยๆนะครับคันนี้ดู รายละเอียดรอบคันนะครับ ช่วงเม็ดอาร์คนะครับเอาเป็นว่าหากลูกค้าท่านใดนะครับอยากทราบตรงไหนเพิ่มเติมนะลูกค้าโทรแจ้งตี๋ได้เลยชุดยางอะไหล่แม่แรงนะครับทุกอย่างมีให้ครบหมดนะครับไม่ต้องห่วงครับลูกค้าสบายใจแน่นอนครับถ้าเกิดได้รับไปนะครับ ช่วงนี้นะครับมีแคมเปญนะครับลูกค้าโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ย 2.59 ตลอดอายุสัญญาเอาไปเลยนะครับนี่คือให้ดูรายละเอียดของมุมกว้างของรถ TOYOTA CAMMY คันนี้นะครับผมอยากให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้เป็นเจ้าของกันในรถเกรดดีๆนะครับลูกค้าจะซื้อรถราคาหลายแสนควรคำนึงนึกดีๆนะครับเพราะว่ารถคันนั้นประวัติเป็นยังไงมาบ้างนะครับรถมือสองลูกค้าต้องดูแบบละเอียดนะครับซึ่งผมเนี่ยให้ลูกค้ากล้าดูแบบละเอียดได้เลยนะครับไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแต่ต้องถูกต้องนะครับลูกค้า ก็คือรถ TOYOTA CAMMY เนี่ยดูลูกครับ เล่นฉลุลายไม้ตรงนี้ก็คือมีมาให้เรียบร้อยนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คันนี้พิเศษคือมีม่านกันแดด ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านข้างนี่นะครับ ประตูด้านข้างมีมาให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหลังตรงนี้ก็มีมาให้นะครับเรียกม่านกันแดดคือขับไปครอบครัวนะครับเดินทางไกลๆรับรองว่าไม่ร้อนแน่นอนนะครับ ฟิล์มว่ากันแล้วม่านกันแดดกันให้อีกทีนึงนะครับ ก็คือว่าระบบคือเย็นทั้งคันเลยนะครับ ดูนะฝาประตูด้านนี้นะครับ ให้ดูรายละเอียดโครงสร้างจริง ๆ เลยนะครับ อยากให้พี่ FC ทุกท่านได้ดูแบบ Full HD ดูแบบละเอียดชัดเจนนะครับ ใครนะครับมองหานะครับ Camry สักคันหนึ่งนะครับอยากขับ Camry นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องตั้งโจทย์ไว้ว่าโอ้โหต้องมีเงินเป็นล้านเลยไหมต้องไม่ต้องครับเดี๋ยวนี้ครับมีขายในราคา 6 0 0 0 0 700,000 สบายๆเลยนะครับหากลูกค้าไม่ได้ซีเรียสปีมากมายและคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาเร้าใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมรายละเอียดห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็น สังเขปนะพอเป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปึ๊บ ดูรถทั้งคันแล้วจะไม่ดูห้องเครื่องก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดูห้องเครื่องรายละเอียดห้องเครื่องกันเลยว่าชัดเจนแค่ไหนนะครับลูกค้าทุกท่าน ปึ๊บ คันนี้นะครับเป็นระบบโช้คไฮดรอลิกนะครับก็คือยกขึ้นปุ๊บไม่ต้องมีตัวค้ำเลยนะครับเนี่ยให้ดูมุมกว้างของรายละเอียดห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวเราพาซูมไปดูแบบทีละจุดกันก่อนเลยน็อตฝากระโปรงลูกค้าดูสังเกตว่าน็อตคันนี้ไม่มีการถูกไขถูกขยับถูกเปลี่ยนมานะครับสังเกตดูดีนะครับ นี่หัวน็อตเดิมโรงงานแบบนี้นะครับไล่มานะครับจุดแต้ม mark สี QC ยังอยู่นะครับรถทุกคันจะต้องมีจุดแต้ม mark สี QC นะครับ เม็ดอาร์คซุ้มโช้คนะครับต้องเรียงสวยงามแบบนี้นะครับชัดเจนให้ดูแบบทีละจุดทีละจุดเลย ดูแบตเตอรี่นะครับอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ จุด mark สี QC อยู่ครบนะครับเครื่อง VVT IW นะครับสวยๆเลยคันนี้ จุดแต้ม mark สี QC อยู่เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างตีทิ้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมหรือ add ID ไลน์ตีมาก็ได้นะครับเอาเป็นว่าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะสรุปรายละเอียดคร่าวๆให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ TOYOTA CAMMY 2.0G นะลูกค้ารถปี 16 นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนต่อเดือนประมาณเดือนละ 11,000 บาทครับ ในกรณีที่ฟรีดาวน์อายุสัญญาเนี่ยประมาณ 7 ปีนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากผ่อนสั้นกว่านั้นก็ได้นะครับ อยากผ่อนถูกกว่านั้นก็มีเงินดาวน์เท่าไหร่ก็โทรมาหาตีได้เลยเดี๋ยวเราคุยกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับที่กด subscribe เข้ามานะครับยอดวิวก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับมีอะไรที่ไม่ชอบนะครับติชมกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมจะเอาไปปรับปรุงให้นะครับก่อนจากกันไปนะครับติฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กับช่องทางของตีด้วยนะลูกค้า เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับ เอาละครับก่อนแล้วก็ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ Toyota Altis คันนี้ฝากไปด้วยนะครับหากถูกใจท่านใดรีบโทรมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตีจะมารีวิวเป็นเก๋งคันไหนรอติดตามชมกันได้ สวัสดีครับ